สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฝีมือไหมคะ แกะสวยไหม จบอะไรมาวิวีกล้วยก็แกะได้นะ แกะดูสิ อันนี้สับปะรด วิธีแกะก็ง่ายๆค่ะ ถ้าบางคนเขาแกะสวยๆ อันนี้ถ้าตำใจเย็นๆนี่ เปลือกออกก็มีตาใช่ไหม มีตาก็หั่นจุ๊บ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  หั่นหมุนหมุนหมุน เล็กๆกรอบกรอบ สามีบอกว่าหลงไหลในสับปะรดนกแลนกแลนกแลของแท้เลยนะนี่ ชอบผลไม้ไม่มีข้าวกินแล้วมีค่ะ แต่ทานข้าวเยอะมันเป็นแป้ง <laughs> ก็ได้ไปออกกำลังกาย ทานข้าวเยอะเป็นแป้ง แป้งก็จะ กลายเป็นน้ำตาลก็ระมัดระวัง เพราะว่า เราแก่ตัวทานผัก อย่าลืมนะสาวๆหนุ่มๆทานผักผลไม้นะจ๊ะ คุกกี้ก็กับกาแฟคุกกี้ <laughs> วิไม่ค่อยชอบของหวานไม่รู้เป็นอะไร ตั้งแต่ไปอยู่ เมืองนอกก็ไม่ค่อยทานเค้กทานอะไรนะ เห็นบ้านเราเนาะ บางคนไม่ได้ทานเค้กนี่นอนไม่หลับเหมือนกับติดเลยใช่ไหมเหมือนคนทานน้ำโค้กเลยใช่ไหม วิวีติดผลไม้ค่ะมีกล้วย มีกล้วยเล็กๆ มีกล้วยใหญ่ๆ มีกล้วยเล็กๆ มีกล้วยใหญ่ๆ กล้วยทอดกล้วยฉาบกล้วยโปร สารพัดกล้วยนะคะทำแปรรูป production ทำ กินก็อร่อยทำขายก็ สุขภาพดีทำกินก็ กล้วยรักกล้วยนะคะ กล้วย2 ลูกอิ่ม6 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงบางคนก็กินกล้วยแทนข้าวใช่ไหม ส้มโอส้มโอพันธุ์นี้ ทองดีค่ะก็ไม่ เลวนะ เปรี้ยวอมหวาน ส้มโอส้มโอ ส้มโอลูกโตโต ก็ชอบ ส้มโอทองดีเขาก็ไม่ลูกใหญ่เท่าไหร่แต่เขาชอบเล็กๆเล็กๆแต่อร่อยเหมือน เล็กพริกขี้หนูใช่ไหมพริกขี้หนูบอกว่าเล็กๆมันเผ็ดเหรอเผ็ดจี๊ดไปเลยนะคะ ชอบไหม ชอบไหม ดูสิ แกะได้ <laughs> แกะตาม มีมีดเอามีดกรีดจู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 ดเห็นไหม กรอบมันกรอบสามีก็ชอบวิวิก็ชอบมันกรอบ กิน กินอัน หยิบเอามือหยิบอย่างนี้กัดกินเหมือน กินกับไส้มันเลยนะคะไส้เรา สับปะรดนี้ทำมันฟอกเลือดได้ดีเหมือนกับ ลอง search เข้าไปดูค่ะ สับปะรดนี้ฟอกเลือดได้ดีมากนะคะ บางคน มีหัวใจมีข้างภายในเราไม่อยากรู้ใช่ไหม มีเลือดเสียฟอก เนาะแต่เรา สรุปว่าทานผักผลไม้วิตามินซีสูงส้มส้ม ส้มก็สวย บ้านนี้มีแต่ผลไม้วาซานใช่ชอบผลไม้นะคะ ชอบไหมส้มโอทองดีนะนี่ ทองดีทองคำทอง อันนี้นกแล นกแลเล็กๆ เขาเลยตั้งชื่อสับปะรด นกแลก็คือนกแก้วไปกันเลย เดี๋ยววิ วันนี้ ไม่ มาอยู่เมืองไทยยังไม่ทำกับข้าวเลยรออีก3 เดือน <laughs> ตอนนี้ก็อยู่แบบ สบายสบาย